สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวบ้านสวนมาแล้วจ้าพี่น้อง กับบรรยากาศตอนฮ้อนๆ ตอนบ่ายๆ ได้ตำบักหุ่งเหิ่มด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็กินกับผักขา ผักสลัดเนาะหน่อยนึง แต่มีหมูยอเหลืออยู่ครึ่งนึง มาปาดกินนำ อากาศฮ้อนคักพี่น้อง บุ้ย ฝนสิตกก็บ่ตกเนาะ ตั๋วกันคัก มีแต่ว่าพายุสิเข้า ข้อยก็เห็นมิดอิมซิมอยู่ ทางนี้เนาะ โอเค แล้วก็มีหมากโม หมากโมเด็กน้อยกินเหลือพี่น้อง ก็เสียดาย พอตักกินแต่ใจกลางมัน ข้อยก็มาเล็มพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บาดนี้แซ่บๆ นำกัน ตำแล้วว่าหั่นล่ะจ้ะพี่น้อง จามจักเป็นหยัง ใจผู้บ่าวคิดฮอด เขาเจ้าว่า ลงมือเลยเนาะ แซ่บล่ะ ในบักหุ่งเหิ่ม <coughs> ป้าบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นเอามาฝากกันจ้ะพี่น้อง บักหุ่งเหิ่ม บักหุ่ง บักม่วง บักนาว เรามาเล่นนำมื้อวานนี้ มา บ่เว้าหลาย กินแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย คักๆๆ บักหุ่งเหิ่มจ้ะพี่น้อง ตำใส่กระเทียมดองด้วยจ้ะ หน่อยพี่น้อง ผักสลัด ล้าง เอาออกจากตู้เย็นล้าง วางไว้คราวเดียวจ้ะพี่น้อง เหี่ยว ผักสลัดข่อยโพดโพ แดด จะคิดโลดว่ามันฮ้อนส่ำใด เลยค่ะ ฮ้อนแฮง หมูยอ ตะเว็นกำลังสิค่อยบ่ายทั้งผู้ แดดแหย่ตา แซ่บพี่น้อง บักหุ่งเหิ่มนี่มันตำจั่งใดก็แซ่บเนาะ มันสิอำลำใส่กันโลดนะพี่น้อง นี่หมูยอของเมืองมุกเด้อค่ะ อุดหนุนบ้านเมืองเจ้าของ แซ่บ ซื้อมาแบบใส่ตู้เย็นเก็บไว้ก็ได้หลายมื้ออยู่จ้ะพี่น้อง ยามได้กินเฮาก็อุ่น แต่ว่าเดือนนั้นบ่อุ่น เดือนปาดกินโลด อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่สวนจ้ะพี่น้อง เสียงแมง บางหั้นก็คนเขาเจ้าเลาะคลองกะปอมกายไป แหย่ไข่มดแดง ตรงข้ามมันเป็นป่ายางนั่นแหละพี่น้อง ตำปลาแดกก็นัวๆ กระเทียมโทนกับหวานๆ ผักกรอบๆ แซ่บ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ยอแก้เผ็ด โอ้ย เผ็ด เผ็ด เผ็ดตาแจ้งเลย หมูยอใบตองพี่น้อง <coughs> แซ่บหอมใบตองอ่ะ มันกับตำบักหุ่งก็แซ่บ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บ เฮ็ดต้มข้าวเปียกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อยู่เขาเจ้าก็สิมักเฮ็ดใส่อันข้าวเปียกกับปากหม้อ คำหนึ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดหรือว่าเฮ็ดอิหยังบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ถ้ากินเลอะเทอะมูมมามก็ขออภัยเด้อจ้า แบบว่าลางเทื่อเฮามันแซ่บเนาะ มันก็ลืมโตเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้เดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จะใดก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เดือนในคลิปต่อๆไปนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ เผ็ด